เรื่องย่อรักนิรันดร์ จันทราตอนที่แปด ธชาและต้องจันทร์ปรับความเข้าใจกันได้ ต้องจันทร์บอกว่าเธอจะไม่หวาดกลัวเขาอีกต่อไป ภานุมารับทั้งสองคนกลับบ้าน และพยายามจะเอาผิดธชาเรื่องที่เขาเป็นแวมไพร์ฆ่าคนให้ได้ แต่ธชากับภานุต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นก็คือการปกป้องต้องจันทร์ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ภานุและธชาจึงร่วมมือกันเพื่อกำจัดแก๊งแบล็คเพิร์ลและเอาผิดแมทธิวให้ได้ พริ้งพราวรู้ว่าธชาอยู่กับต้องจันทร์ก็หึงหวงอาละวาดปาข้าวของ แต่คุณเดชก็ช่วยพูดจนพริ้งพราวใจเย็นลงได้ แต่ข้าวหอมซึ่งเป็นคู่ปรับของพริ้งพราวไม่เห็นด้วย ทำให้สองพ่อลูกต้องทะเลาะกัน ภานุเห็นใจและคอยปลอบใจข้าวหอมที่น้อยใจพ่อนภาอาการทรุดหนักกว่าเดิม เมื่อหมอตรวจอาการแล้วพบว่านภานั้นกำลังตั้งท้อง นภารู้ตัวว่าตัวเองไม่แข็งแรง จึงบอกให้แมทธิวไปเอาเลือดของธชามาให้ได้ เพราะไม่อยากให้ลูกในท้องเสียชีวิต ธชาและภานุจะปกป้องต้องจันได้หรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในละคร รักนิรันดร์ จันทรานะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ